ถามว่าบอร์ดเกมนี่ทำให้พี่ รู้จักพระเจ้าได้จริงๆเหรอครับ
บอร์ดเกมเนี่ยทำให้พี่รู้จักพระเจ้า ได้ยังไงเดียวใช่ไหมเออก็อย่างเช่นเวลาเล่นเกมอ่ะเกมมันจะมีกฎของมันใช่ไหมแล้วก็มีวิธีชนะของมัน สวัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับนริศ ภูษิตประภาครับตอนนี้เปิดร้านบอร์ดเกมชื่อ Time to Table ที่เชียงใหม่ใกล้ๆสันติธรรมอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำเพจชูใจด้วยว่างๆแวะมาเล่นด้วยกันได้นะครับ บอร์ดเกมกับพระเจ้ามีอะไรที่เหมือนกันไหม พี่นึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งครับที่แบบว่าจงรับรู้พระองค์ในทุกๆทางของเราอะ อย่างบอร์ดเกมมันเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งอะแล้วถ้าเราทำเราโฟกัสกับกิจกรรมแล้วเราลืมนึกถึงพระเจ้าเราก็ไม่รู้จักพระเจ้าอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเราเราทำกิจกรรมบางอย่างเราเราหลงไหลอะไรอะไรบางอย่างเออแล้วเราพบพระเจ้าในสิ่งนั้นมันก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราพบพระเจ้ามากขึ้นเพราะใน หลายๆอย่างเราทุกคนต่างมีกิจกรรมที่เราต้องทำอยู่แล้วอะเออแต่เราพบพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้นไหม ถ้าถึงถ้าถึงขนาดเกมมันไม่มีขนาดนั้นนะถ้าถึงแบบว่าเป็นเกมอะไรที่มันแบบเห็นพระคัมภีร์ชัดเจนไม่มีแต่ว่าไอ้ที่ที่บอกว่า concept บางเกมอ่ะมันทำให้เราเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นที่ชอบเลยก็คืออย่างเช่น Dominion มันมีเกมหนึ่งชื่อ Dominion เป็นเกมสร้างอาณาจักรเออแล้วก็เก็บการ์ดแต่การ์ดมีสองใบมันมีการ์ดที่ทำให้เราแบบว่า flow ในโลกอ่ะก็คือแบบเป็นเงินเป็นความสามารถต่างๆแต่อีกการ์ดใบหนึ่งเนี่ย <laughs> มันคือการ์ดคะแนนโอเคว่าการ์ดคะแนนซึ่งไอ้การ์ดคะแนนเนี่ยระหว่างอยู่บนมือเนี่ยเราจะไม่ได้คะแนนอะไรเลย เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยจนจบเกมมาถึงจะนับคะแนนซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแฟนพี่เป็นคนบอก <laughs> ว่าเอ้ยมันทำให้เขานึกถึงแบบว่างานรับใช้หรืออะไรสิ่งต่างๆในชีวิตอะ ว่าตอนที่ตอนที่มันอยู่บนโลกอะอยู่ในมือเราบางทีมันดูเหมือนไม่มีประโยชน์นะแต่มันเป็นสิ่งที่เอาไว้นับคะแนนตอนจบเท่านั้น ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้นึกถึงพระคัมภีร์ในเรื่องสิ่งที่เราทำอะไรประมาณนี้ในโลกนี้มันอาจจะเราคนอื่นอาจจะมองเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะมันไม่ใช่คะแนนสำหรับเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราโฟล์มันไม่ใช่เงินไม่ใช่อะไรเออแต่ตอนคะแนนตอนจบอ่ะมันนับกันตอนนั้นนั่นคือสิ่งที่เราได้ relate ได้เรียนรู้กับพระเจ้าตรงนั้นด้วย การเล่นเกมเนี่ยทำให้พี่รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ในแง่ของที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแบบ rulebook อ่ะหนังสือกฎใช่ป่ะเออเวลาเราอ่านหนังสือกฎอ่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นการเป็นกฎใช่ไหมเป็นกรอบแต่ว่าการอ่าน rulebook อ่ะทำให้พี่เข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจว่าเนี่ยเขาออกแบบเกมนี้มาแล้วมันไม่ได้เป็นการอธิบายกฎแต่มันอธิบายถึงว่าความสัมพันธ์ในการออกแบบของเขาอ่ะกับระบบของเขาอ่ะเออเข้ามาในในเกมเกมเนี้ยแล้วเขาจะไม่มีโอกาสอธิบายให้เราฟังอีกแล้วนะ เออเขาเลยเขียนหนังสือกฎขึ้นมาเวลาเราอ่านนะบางทีมันไม่ใช่แค่บอกว่าถ้าคุณทำตรงนี้จะได้แค่ตรงนี้แต่เขาจะอธิบายว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ให้ทำแบบนี้นะ พอเราเอามารวมกันอ่ะพอพี่ไปอ่านพระคัมภีร์อ่ะพี่เข้าใจมากขึ้นเพราะในพระคัมภีร์อ่ะมันเป็นเหมือนกับหนังสืออ่ะเป็น message ที่พระเจ้าบอกเราในโลกใบนี้เราไม่มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรนั้นพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้อยู่แบบเป็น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 ภาพอลังการนี่ใช่ป่ะเอออะไรประมาณนี้ไม่ได้อยู่แบบนั้นแต่ว่ามันเป็นหนังสือที่รวบรวมทุกอย่างแล้วที่เราควรรู้อะที่แบบว่าเอ้ยในช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะเราไม่ได้อยู่กับคุณนะแต่คุณสามารถอ่าน message เหล่านี้ได้เออเอาไปอ่านซะเออแล้วพระคัมภีร์กับบอร์ดเกมมันก็เลยเชื่อมโยงกันสำหรับพี่เออประมาณนี้ ก็สำหรับชีวิตพี่นะครับถ้าพี่คิดว่าพี่เรียนรู้พระเจ้ามากขึ้นจากเรื่องอะไรบ้างพี่มีอยู่สามเรื่องใช่ไหมก็คือหนังเพราะหนังเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอยู่อย่างที่สองคือกราฟิกเพราะพี่เรียนกราฟิกงานออกแบบสิ่งที่มันมากับงานออกแบบคือมันเป็นเรื่องของ concept สุดท้ายก็มาบอร์ดเกมนะที่มันเป็นเรื่องยิบย่อยที่มันเป็นแบบและหรืออะไรเงี้ยเป็นรายละเอียดมี rulebook มีอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอเคยได้ยินเรื่องลากเส้นต่อจุดไหมพอเราลากเส้นต่อจุดสามเรื่องเข้ามาเนี่ย มันก็มารวมกันพอมันมารวมกันเราก็เห็นว่าเห็นในจากพระคัมภีร์อะไรเงี้ย มันก็นำพี่มาเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้น เออก็คือ ในพระคัมภีร์มันมีทั้งพล็อตใช่ป่ะมันมีเรื่องเป็น narrative การเล่าเรื่องมันมี concept เราตั้งคำถามว่าเฮ้ยเรื่องนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรที่สำคัญก็คืออย่างที่เคยบอกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า rulebook อ่ะพระคัมภีร์มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นพูดถึงเรื่องกฎว่าเราต้องทำอะไรหรือไม่ต้องทำอะไรหรือว่าเป็นแค่ gameplay อะไรเงี้ยแต่มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนออกแบบกฎกับเราที่เขาต้องการจะสื่อมาให้เราพอสามเรื่องมันรวมกันปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพระคัมภีร์ตั้งใจเขียนให้เราจริงๆนะเป็นเหมือนแบบว่าวิธีการใช้ชีวิตในโลกนี้แล้วมันไม่ได้เขียนเพื่อเป็นแบบว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนี้นะเว้ยอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของการที่จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาปรารถนาดีกับเราคือคนเขียนอะปรารถนาดีกับเราต้องการจะบอกอะไรบางอย่างให้ให้เราใช้ชีวิตในโลกนี้ ก็ด้วยสามอย่างนี้ทำให้พี่รู้จักพระเจ้ามากขึ้นครับ
ถ้าเกิดมันดีพระมีดีขนาดนี้นี่เดี๋ยวถ่ายเสร็จพี่จะไปอ่านพระคัมภีร์หรือเล่นบอร์ดเกมครับ
อ่ะ <laughs> เออพี่ก็ทำทั้งสองอย่างแล้ว
ครับครับ